โดนเหรอ
มันเป็นปืนสูง โดน
ปลาอะไร
ช็อต
ไม่เห็นดิ้นโอ้โหตัวเล็กขนาดนี้ยังยิงโดนเลยนี่ โอ้โหแม่นขนาดนี้ครับ ผมไม่ เนี่ยไม่ได้ถ่ายตอนที่ อืม นี่โอ้โหตัวแค่นี้ยิงโดน แม่นมากครับนี่ กระบอกละหมื่นสองสมราคานะครับแม่นจริงๆนะ
ตัวใหญ่หายากแล้วน้ำแห้ง
นะ <laughs> แล้วพี่มองเห็นได้ไงทำไมผมไม่เห็น
มันต้องมันต้องใส่แว่น
อ๋อ
เนี่ยต้องใส่แว่นตัดแสง
อ๋อมันมีแว่นดูปลาอีก
ใช่ถ้าอย่างเงี้ยมัน มันไม่มันมองไม่เห็นหรอกมันแสงมันแทงตาเรา
เหรอ มันมองลงไปลึกเลยเหรอ
เนี่ยมัน มันจะเงาไหมนะลองใส่แว่นดู
นะ
มันจะตัดแสงเลย นะมันจะชัด มันจะไม่เป็นเงา
เอออันหนึ่งมันจะขาวอันนี้มันจะ อ๋ออันนี้แว่นนี้แพงไหม
ร้อยบาท
นี่เขาเรียกแว่นตัดแสง
แว่นเลนโพลาไรท์อ่ะ
เลี้ยงปลาอยู่ที่ไหนนี่
เลี้ยงปลาอยู่เกาะลอย
เกาะลอยศรีราชานะ
อืมเกาะลอยเนี่ยเกาะลอยพันทองเนี่ย
ไม่ไม่รู้เกาะลอย
ออกหลังหัวไผ่ไปเนี่ย
เพราะว่าผม เพิ่งมาอยู่แถวนี้
อ๋อ
บ้านเมียอยู่ที่นี่
อ๋อ
แต่ก่อนก็อยู่กรุงเทพนะเนี่ย แม่นมากน่าจะได้ตอนนั้นน่าจะดูตาตอนที่ยิงนะ จะมีโอกาสได้ถ่ายตอนยิงอยู่มัน กระบอกละหมื่นสองอันนี้สองพันนะพี่
ใช่ปีสองพัน
อ๋อมันล็อกยังไงวะอันนี้ชุดล็อกนี่เขามากับปืน
เขาทำให้พร้อมอ่ะ มันเป็นไก ไกกล่องเขาเรียกไกกล่อง
แล้วเวลาเราเล็งยังไงทำไมมันถึงแม่นนะยิงเร็วเราดูศูนย์
มันเป็นศูนย์ไง
ศูนย์ตรงไหน
นี่ไงฮะ
เล็งตรงนี้ไปใส่ปลายนั่นนะ
ใช่ปลายสีส้มๆนะ
โอ้แม่นมากเราเราต้องมีกะระยะต่ำลงมานิดหนึ่งไหม
ใช่ถ้าปลามันอยู่ใต้น้ำมันก็ต้องเผื่อ
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่ลอกนะถ้า
ไม่ใช่รอบเป็นกระบอก
ถ้าถ้าถ้าเป็นลอกดีกว่าไหม
รอบมันก็ไวอ่ะ มันไม่ต้อง
แต่กระบอกมันจะทนกว่าใช่ไหม
กระบอกมันมันยิงไว้ยิงปลาใหญ่ไง
อ๋อถ้าถ้าลอก
แต่รอบมันก็ใส่
อันนี้มันเป็นเชือกเชือกอะ
พี อี ถ้ารอบมันก็ใส่ พี อี ได้ได้เส้นเล็กไงถ้าเป็นกระบอกมันใส่
อืมอันนี้มันเส้นใหญ่
พี อีได้เส้นใหญ่ ใช่
วันนั้นอะผมมาซื้อมีคนหนึ่งใส่เสื้อทหารนะเขามายิงอยู่ตรงนี้เขาได้ปลาชะโดเขาขายให้ผมสองร้อยเอาไปทำคลิป ตัวประมาณสี่โลเลยนะสี่โล
อ่า
เขายิงอยู่ฝั่งนู้นนะตอนเช้าๆหน่อย
ได้ไหมเข้าไปข้างในมีโดยออกมานั้นก็ได้ไปสี่โล
นะ
อันนั้นก็ได้ไปสี่โลตัว
นู่นพี่ไปยิงตรงป่านู่นดิ มัน แต่มันมองช่วงนี้มันน่าจะไม่ขึ้นนะน้ำมันตื้นนะน้ำมันน้อย
มันหนีลงลึกหมดแล้วโปร
เหรอ
น้ำมันตื้นไม่ค่อยอยู่มันจะส่วนมากมันจะลงมาอยู่ข้างล่างอ่ะน้ำลึกอ่ะ
เลี้ยงปลาหลายบ่อนะพี่
เลี้ยงสองบ่อ
อืม ปลาพวกปลาพวกกุ้งนะ
เออ
อ๋อมันเวลาเอาลูกเข้าทางปลาอย่างนี้
ถ้าปืนสูบต้องใส่ตรงปลาย
รางนี่เขาเอาน่าจะเป็นเครื่องเป็นรางเหล็กไหม
รางธรรมดาไม้เนี่ยก็ได้เครื่องกัดตรงนั้น
อ๋อเครื่องเขาทำร่องอย่าง โอ้โหแม่นมากครับ
ใช่ อืมเครื่อง
ยิง หมื่นสอง เหมือนกับซื้อปืนลูกกดเลย นะ
โอ้ไม้ดีๆแพงได้
ฮะ
ยิ่งไม้ดีๆยิ่งแพง
ชุดล็อกมันนี่ไม่เคยลั่นใช่
มันมันก็มีสิทธิ์ลั่นเหมือนกันแหละเราต้องคอยเช็คมันอ่ะ
ถ้า อ่าถ้าถ้ามือเราไปโดนนะ
ใช่ไหนนี่มี safe อยู่นะ
นะ
เนี่ย
อ๋อมันมี safe กดไม่ได้
ใช่
อือหือ auto ทุกวันนี้เขาทำกันมาขนาดนี้ครับ แต่ก่อนอยู่บ้านน่ะที่ร้อยเอ็ดผมเคยเอาแต่ไม้ทำเองนะแต่
ใช่แต่ก่อนนั้นไหมดันท้าย
ไม่ค่อยแม่นหรอก
ยิงใกล้
โอ้ บางทีใส่ยางแข็งมากก็กดแม่งไม่ลั่นซะแล้ว
ๆอืม
นี่ครับ ยิงแม่นมากเดี๋ยวผมจะรอดูสักหน่อยเผื่อเขาได้ยิงตัวใหญ่
เดี๋ยวนี้ทำ